สวัสดีค่ะครูต้อมค่ะ
ครูน้ำพุค่ะ
สัปดาห์นี้เรามาพบกันในหน่วยอากาศกันค่ะ
สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับประโยชน์ โทษของอากาศ มลภาวะที่ทำให้อากาศเสีย และการลดมลพิษในอากาศค่ะ
ก่อนอื่นเราไปฝึกออกกำลังกายบริหารสมองกันก่อนดีไหมคะ ก่อนอื่นเรามาฝึกท่องคำคล้องจองกันก่อนนะคะ
รอบตัวเรานั้นมีอากาศ และอากาศมีอยู่ทั่วไป คนพืชสัตว์ได้ใช้หายใจ อากาศทั่วไปรอบตัวเราเอ่ย
อีกรอบหนึ่งนะคะ
รอบตัวเรานั้นมีอากาศ
รอบตัวเรานั้นมีอากาศ
และอากาศมีอยู่ทั่วไป
และอากาศมีอยู่ทั่วไป
คนพืชสัตว์ได้ใช้หายใจ
คนพืชสัตว์ได้ใช้หายใจ
อากาศทั่วไปรอบตัวเราเอ่ย
อากาศทั่วไปรอบตัวเราเอ่ย รอบตัวเราล้วนมีอากาศ และอากาศมีอยู่ทั่วไป คนพืชสัตว์ได้ใช้หายใจ อากาศทั่วไปรอบตัวเราเอ่ย อีกรอบนะคะ รอบตัวเราล้วนมีอากาศ และอากาศมีอยู่ทั่วไป คนพืชสัตว์ได้ใช้หายใจ อากาศทั่วไปรอบตัวเราเอ่ย เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่า ประโยชน์และโทษของอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง
มลภาวะที่ทำให้อากาศเสีย และการลดมลพิษในอากาศ
เด็กๆอยากรู้แล้ว คุณครูต้อมกับคุณครูน้ำพุจะพาเด็กๆไปดูนิทานกันค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ประโยชน์ โทษของอากาศ มลภาวะที่ทำให้อากาศเสีย การลดมลพิษทางอากาศ อากาศมีก๊าซออกซิเจนที่จำเป็นต่อการมีชีวิตของมนุษย์ สัตว์ และพืช มนุษย์ สัตว์ และพืชจำเป็นต้องใช้อากาศในการหายใจ โทษของอากาศ เมื่ออากาศเกิดการแปรปรวน จะทำให้เกิดพายุ และพายุมักจะสร้างความเสียหายให้กับอาคาร บ้าน เรือนต่างๆ มลภาวะที่ทำให้อากาศเสีย และการลดมลพิษทางอากาศ
อย่างแรกนะคะก็มาจากควันนะคะของรถควันจากท่อไอเสียนะคะ ที่ออกมาเวลารถขับไปขับมานะคะ ก็จะทำให้เจ้าควันเนี่ยแหละค่ะ ฟุ้งกระจายทั่วไปทั้งอากาศเลย เด็กๆสามารถนะคะ ช่วยลดปริมาณควันนะคะ ที่ออกมาจากท่อไอเสียได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นเวลาเด็กๆจะชวนคุณพ่อคุณแม่ออกไปข้างนอกนะคะ ถ้าเป็นสถานที่ที่ไม่ไกลมากนะคะ ก็บอกคุณพ่อคะคุณแม่คะปั่นจักรยานกันไปดีกว่านะคะ ไม่ต้องเอารถออกไป เพราะว่าควันจะได้ไม่เยอะ โลกของเราจะได้ไม่ร้อน อากาศก็จะได้ไม่เสียด้วยค่ะ แค่นี้นะคะก็จะสามารถลดปริมาณควันในอากาศได้แล้ว และสาเหตุต่อไปนะคะก็มาจากโรงงานนะคะต่างๆที่ปล่อยควันไอเสียนะคะออกมาทางท่อ จนทำให้อากาศของเราเนี่ยมีกลิ่นนะคะ แถมยังเปลี่ยนสี ยิ่งเป็นปริมาณเยอะๆนะคะ ยิ่งทำให้โลกของเรานะคะ อากาศในโลกของเราเนี่ยเปลี่ยนไป และสาเหตุต่อไปนะคะ ก็มาจากการเผาขยะนะคะ การทิ้งขยะไม่ถูกที่ ไม่แยกขยะกำจัดขยะผิดวิธี บางคนนะคะก็นำไปเผาแบบนี้นะคะ ควันที่ออกมาจากการเผาไหม้ของขยะนะคะ หรือว่าเป็นหญ้าเป็นฟางเป็นป่าไม้ต่างๆเนี่ยแหละค่ะ ก็จะทำให้ลอยขึ้นไปในอากาศ ทำให้อากาศของเราเนี่ยเสียไปเลยนะคะ ไม่มีอากาศบริสุทธิ์ไว้หายใจเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะคะ เด็กๆไม่ควรทำเลย จะเดินทางไปไหนระยะใกล้ เดินหรือว่าใช้จักรยานนะคะ และขยะที่สามารถนำไปรีไซเคิลได้ หรือว่านำไปใช้งานได้ใหม่ ก็ให้เด็กๆนำกลับมาใช้นะคะ ไม่ต้องทิ้งจะได้ไม่ต้องสร้างขยะชิ้นต่อไปเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ส่วนที่เป็นผืนดินป่านะคะ เป็นหญ้าต่างๆ ก็ไม่ต้องเผานะคะ ใช้รถไถมาไถกลบกลบกลบไปนะคะ แล้วก็ปลูกต้นไม้แทนต้นที่เราตัดไปนะคะ แค่นี้นะคะก็จะทำให้โลกของเราน่าอยู่ อากาศก็จะบริสุทธิ์ ไม่มีสิ่งใดมาทำร้ายอากาศที่บริสุทธิ์ของเราได้แล้ว แค่เราร่วมมือช่วยกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เด็กๆ มลพิษของอากาศเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลย แต่ก็จะสามารถหมดไปได้ถ้าเราร่วมมือกันนะคะ
เอ๊ะ แล้วมลภาวะที่ทำให้อากาศเสียมีอะไรกันบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ
มลภาวะที่ทำให้อากาศเสียนะคะ เกิดจากควันจากท่อไอเสียของรถ โรงงานต่างๆที่ปล่อยควัน และการเผาขยะนั่นเองค่ะ
และการลดมลพิษในอากาศ เราจะทำกันอย่างไรบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ เราสามารถที่จะเดินทาง ไปในที่ใกล้ๆด้วยการเดินไปก็ได้ หรือปั่นจักรยานไปก็ได้นะคะ
สำหรับขยะนะคะ ง่ายๆค่ะ ให้เด็กๆทำการแยกขยะและทิ้งขยะให้ถูกถังให้ตรงถังนะคะ ไม่ต้องเผาขยะจะได้ไม่เกิดมลภาวะมลพิษในอากาศค่ะ
การบ้านในวันนี้เรามีอะไรให้เด็กๆทำไหมคะ
วันนี้นะคะให้เด็กๆวาดวิธีการลดมลพิษในรูปแบบของตัวเองมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ
และอย่าลืมนะคะ ส่งมาในไลน์กลุ่มห้องให้ดูด้วยนะคะ
วันนี้ครูต้อมและครูน้ำพุขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ